สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้ป้า เอาไก่ฟ้านะครับ ไก่ฟ้าตอนนี้กำลังกินหญ้าอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวปล่อยไก่กว่าขึ้นก่อนนะครับ ปล่อยไก่กว่าขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ พอดีวันนี้ให้ นายเอกพาลุยนะครับ ช่อง นายเอกพาลุยมาช่วยดึงง่ายนะครับ พอดีวิลลี่ตื้อกองกันนะครับตื้อกองนึงก็โยนให้น้องเอาได้ไหมได้แล้ว ลมดีมากเลยนะครับวันนี้ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ได้มายาวเลยเปล่า ไหนอาเจียกรุดเร็ว เอา เนี่ยครับขึ้นไปแล้วครับ ไกลกว่า ขึ้นไปแล้วครับสวยมากเลยครับขึ้นหายตัวนี้ครับ เป๊ะเลยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวตู้เว้นนะครับนี่อยู่หลังวาวเดี๋ยว ให้เขาขึ้นสักพักเดี๋ยวพาไปดูหน้าวาวนะครับ เนี่ยครับไกลกว่า ขึ้นดีครับ วาวปีที่แล้วครับวาวไกลกว่า ไม่ต้องง่วงมากับตัวนี้
ลมเบาก็คือเราเบาตัวนั้น เอาไม่ลมเลย
ลงเร็วลงเร็วลงเร็ว
ลมมัด
เลื่อนมากับลมมดเลื่อนมา
ต่อ
นี่ครับ
ขึ้นไปบน
ลมตำตามดนะครับลมตำตามด นี่ครับ แตกแล้วกับไกลกว่า
เอา ลมมัด
โน่กับลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว
จับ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 
ดึงเร็วดึงเร็ว ดึงดีเร็ว ดึงก่อนดึงก่อน ดึงดึงมาดึงมา จับมาจับมาเร็ว
พอขึ้นไปเหมือนปีกมัน เบียวอะ
เนี่ย
กลางมันจะเบียว
แตกแล้วนะครับ
นี่ได้เบา เริ่มเบาก็ขึ้น ลมแรงก็ขึ้น ตัวนี้ขึ้นไปนู่น ว่าขึ้นดีอะ อ๋อลมมาแล้ว
ลมมาแล้วลูก
มาน้อย
เนี่ยกับลมเบาลมหมอนก็ขึ้นลมแรงก็ขึ้นนะครับ
นั่น
ไกลกว่า
ไป ไม่ค่อยจะอ่อนแต่ตอนนี้ขึ้นตั้งแต่ของนู่น
ลงมารับลมเลยแล้วนะครับ
ลม
ลงเหมือนเก้าอี้เลื่อนนะครับแต่ก็ไม่เลื่อนนะครับ
พอลมเสร็จแล้วโอ้โห นี่ว่าวอะไรอ่ะ ตอนนี้ว่าวอะไร
ไก่ฟ้าครับ
ไปยาวมาก น้องตัวนี้ก็ฮักกันแล้ว เดี๋ยวขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอา มันเล่นใหญ่จังเลย
เร็วๆเร็วๆลูกเร็วๆกินลมมาลงลมมา ลงหลับลมมา
หัวได้เลยรถนั่นเหรอ พอครับพี่ มันเลยเหรอ อ๋อ ลมเบาคือแรง แล้วพอลมมา
ลมมากระแทกไง
เดี๋ยวนะไม่ต้องก่อนไม่ต้องเก็บก่อน
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับกับความสวยงามของ ว่าวไก่ฟ้านะครับ สวัสดีครับ
ไม่ต้องวัด ฮะ พอนะ ว่าเฮียก่อน
เอาลูกเท้าเลย เนี่ยครับ ให้น้องของฮัดเท้านะครับเลยดี ว่าจะตึงมือไม้นะครับไกลกว่า เนี่ยครับ เนี่ยครับ มาดูกันนะครับมาลุ้นกันครับไอ้น้องตัวเล็กนะครับ มาดูชื่ออะไร เนาะครับสาวอยู่ครับ นะครับ ลงแล้วครับลงแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะครับ วันนี้ก็มาเล่นว่าวกันเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ครับ ได้ลูกอยู่กันนะ
ว่าได้ไหม แล้วอ่ะ
ระวังระวังเหยียบ เนี่ยครับไกลกว่า ครับสวัสดีครับ